ชื่อส้มโอชนทิชาสิริประยงค่ะ ตอนนี้ทำอาหารอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 ค่ะ เข้าเรียนเมื่อปี 57 ค่ะ
ชื่อต้นนะครับ นายสุประสันต์จงเจิมครับ เป็นนักศึกษารหัส 57 ครับ ปัจจุบันตอนนี้เพิ่งเรียนจบปริญญาโทมาครับ
ชื่อนางสาวณัฐฐาบุญลายค่ะ อยู่ชั้นปีที่ 3 ค่ะ
พี่โชคนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 นะครับ
เฉลิมวุฒิ คุณสำราญครับ ชื่อเล่นชื่อนัทครับ อยู่ชั้นปีที่ 3 ครับ
ครับ ชื่อยูโรครับ
นายมานพยงนุ่นครับ ชื่อเล่นชื่อนพตอนนี้อยู่ปี 3 ครับ
สุธาสินีปางมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุ้ยนะคะ อยู่ปี 3 แล้วค่ะ
วันนี้เรียนวิชาเบเกอรี่ครับ
มาสอนน้องๆทำมาการองโดนัทแล้วก็ขนมปังค่ะ
การทำมาการองไส้ต่างๆค่ะ เป็นไส้วานิลา ไส้ช็อกโกแลต แล้วก็ไส้เสาวรสค่ะ มีขนมปังค่ะ เป็นไส้ช็อกโกแลต แล้วก็ไส้นมฮอกไกโดค่ะ แล้วก็มีเป็นโดนัทไส้ต่างๆค่ะ
ก็คืออย่างมาการองค่ะ มันจะมีเทคนิคว่าทำยังไงถึงขาถึงจะขึ้น อบยังไงหน้าถึงจะไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โดนัทก็ดูว่าทำยังไงมันถึงจะนิ่มขึ้น ขนมปังนวดมือกับนวดเครื่องต่างกันยังไงอะไรเงี้ย
วันนี้มาดูในส่วนของขนมปังนะครับ ก็สอนตั้งแต่การผสมส่วนผสม การชั่งตวงวัด การพักขนมปัง การดูขนมปังว่ายืดได้ที่หรือยังเป็นฟิล์มหรือยังครับ
ก็อย่างมาการองนะครับ ยังไม่เคยทำนะครับ ก็ได้เทคนิคเกี่ยวกับการต้มน้ำตาลในการเอาไปตีกับไข่ขาวครับว่าแบบต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะใช้ได้อย่างเงี้ยครับ
ได้เทคนิคการบีบมาการองค่ะ การนวดแป้งค่ะ
ก็คือตอนทำงานนะคะอยู่ทำงานที่โต๊ะมาการองอะค่ะ ก็คือทำมาการองเป็นส่วนใหญ่แล้วก็คุกกี้ค่ะ แล้วก็จะมีทำโดนัทด้วย ด้วยระยะเวลาในการทำงานนะคะมันเลยมีความเชี่ยวชาญพอสมควรที่จะสามารถนำมาสอนน้องๆได้ค่ะ รู้สึกว่าตึกเรียนดีขึ้นค่ะ ด้วยห้องแลบมีเพิ่มมากขึ้นไม่ต้องแออัดเหมือนตอนที่ยังเรียนอยู่อะค่ะ มีอุปกรณ์ให้ใช้หลากหลายขึ้น แล้วก็มาตรฐานขึ้นค่ะ ไม่แตกต่างเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าทัศนวิสัยก็ดีขึ้นค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ อันดับแรกก็คือเราเห็นว่ามหาลัยมีการสร้างห้องแลบทางห้องปฏิบัติการทางอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อรองรับนักศึกษาที่กำลังจะเข้ามาศึกษา แล้วก็ให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ของนักศึกษาครับ แล้วก็บรรยากาศในมหาลัยก็เปลี่ยนไปครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์ดีขึ้น มีตึกใหม่ ๆ ที่สร้างสำหรับนักศึกษาเพิ่มขึ้นครับ มีครับก็อันดับแรกเลยก็เคยปีนหอนะครับ แล้วก็เคยปีนหอนี่คือเราไปเที่ยวกลางคืนมาครับ กลับมาแล้วเราพี่ฟอนไม่ยอมเปิดประตูให้เราไม่มีที่นอนเราก็เลยต้องปีนหอครับ แล้วก็เคยไปตกปลาครับในสระน้ำในมหาลัยครับ แล้วก็ยามไล่แล้วก็วิ่งหนียามกันครับ สนุกครับ <laughs> แล้วก็ตื่นเต้น
ก็จะมีแบบว่าปีนหอเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใช่ก็คือแบบไปเที่ยวด้วย แล้วก็บางทีก็ทำงานดึกด้วยก็เลยปีนหอด้วยค่ะ
รู้สึกแบบเขามีความที่แบบเขาไปเอาประสบการณ์จากที่ทำงานแล้วก็มาสอนเราเหมือนว่าเขาได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงๆแล้วก็มาบอกต่อน้องๆครับ
เหมือนกับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่ๆครับเพราะว่าพี่ไปทำงานแล้วก็มามีความรู้มาถ่ายทอดให้พวกน้องๆรุ่นหลังครับ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างค่ะ
ละเอียดดีครับเดินมาดูตลอดครับก็มีพิษบ้างครับอย่างเช่นทำฝามาการองก็ได้ครับถ้าใส่อะไรผิดขั้นตอนเงี้ยมันก็จะไม่ขึ้นฟูเงี้ยครับ
ชอบทำคุกกี้กับบราวนี่ค่ะ
ประมาณอาหารไทยอาหารยุโรปอะไรอย่างงี้
อาหารไทยอาหารแล้วก็เบเกอรี่นิดนึงค่ะ
ที่ชอบทำอร่อยก็พะแนงผมว่าพะแนงผมอร่อยมากเขาว่าอร่อยมากเขาแบบว่าเขาการที่แบบว่าเราเอาเทคนิคที่อาจารย์สอนแล้วก็ไปทำให้ที่บ้านกินเขาบอกว่ามันแปลกก็ได้รสชาติที่มากกว่า มีครับมีตอนปี2ที่ทำพวกมัสมั่นพวกขนมหวานของคาวเนี่ยพับเป็นแพ็คกล่องแล้วก็เอาไปขายถ้าจะเล่าก็มันก็เนื่องจากว่ามันเพิ่งทำในครั้งแรกก็จะเกิดความวุ่นวายแล้วเราก็ยังจัดสรรไม่ดีพอยังแบบจัดเวลาการจัดการส่งทำก็แบบจะมีการติชมจากลูกค้าบ้างแต่มันก็เราก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็มีลูกค้าที่แบบคอยสั่งคอยสนับสนุนเราเรื่อยๆครับยอดขายก็ถือว่าดีถือว่าแบบ50คน100คนต่อครั้งที่ทำ
ก็ทำแล้วก็นำไปขายตามออนไลน์อะค่ะ ขายในเน็ตแล้วก็แถวบ้านค่ะ แล้วก็มีโพสต์ขายใน IG บ้าง ก็ขายดีค่ะ ก็อร่อยค่ะ บางคนก็อาจจะบอกว่าแบบหวานไปหน่อยก็พอดีค่ะ ความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ก็เอามาค่ะ ก็มาแบบทำให้มันดีขึ้นค่ะ
ทำบราวนี่ครับเค้กส้มหน้านิ่มแล้วก็ทาร์ตไข่ที่แรกก็ทำลองก่อนอาจารย์ทำกินก่อนแล้วพอได้เสียงตอบรับดีก็ลองทำขายดูครับ
ก็มีทำเค้กส้มค่ะ แล้วก็บราวนี่ แล้วก็จะเป็นคอนเฟกต์แถวบ้านค่ะ ดีมากค่ะ ใช่ค่ะ เยอะค่ะ
เป็นร้านอาหารครับเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ครับแล้วก็เป็นอาหารซีฟู้ดตามสั่งเลยครับชื่อร้านครัวกุ้งทองครับลองทำบ้างแล้วครับบางเมนูก็เอาไปปรับเปลี่ยนดูครับอย่างเช่นในหมูกระทะก็ได้ครับปกติจะซื้อพวกปอเปี๊ยะหรืออะไรสำเร็จรูปมาอย่างเงี้ยครับพอได้สูตรจากอาจารย์เอไปอย่างเงี้ยครับผมก็เอาไปประยุกต์ใช้ไปทำไว้สำเร็จให้แม่ครัวใช้ทอดอย่างเงี้ยครับ
ได้ทำแบรนด์โชคบ้านขนมนะคะเป็นในเนี่ยครับขนมปังเค้กหน้านิ่มครับตอนนี้ก็วางขายที่ร้านชาวฟาร์มนะครับแล้วก็ขายออเดอร์ตามหมู่บ้านแล้วก็ในมหาวิทยาลัยครับผลตอบรับดีนะครับก็ครั้งแรกอาจจะมีปรับปรุงนิดนึงให้แบบเข้าปากคนมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ดีค่ะ เพราะว่าเรียนแล้วก็ได้ความรู้หลายด้านค่ะ
ก็รู้สึกสนุกได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ได้รู้จักรุ่นพี่ศิษย์เก่าครับมากขึ้นครับ
เป็นการเปิดประสบการณ์ดีครับได้พาไปแปลกที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาถิ่นอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
เหมือนว่าเราได้ผ่อนคลายด้วยอะไรได้แบบไปทำนอกจากเราอยู่ในห้องเรียนอยู่ในห้องแลบอย่างเงี้ยเราได้กลับไปทำข้างนอกได้แบบไปสูดบรรยากาศอย่างไปไร่สตรอเบอรี่ก็คือแบบคือสดชื่นมากอะครับวันควายถือว่าไม่ร้อนนะผมว่าการดำนาก็สนุกดี
ก็ดีครับทาง สาขาจัดกิจกรรมแบบนี้ให้เหมือนเป็นการผ่อนคลายไปด้วยในตัว แล้วก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ต่างๆที่เราไม่เคยทำนะครับ
มีความเห็นว่าสนุกดีค่ะ ได้ไปกับเพื่อนได้ไปกับอาจารย์ ได้เรียนทำอะไรหลายๆอย่างค่ะ ได้ทำให้เราแบบไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ
ถ้าเป็นมุมมองเกี่ยวกับอาชีพคหกรรมก็คือ เมื่อเวลาเราเรียนจบไปครับเราสามารถที่จะไปนำความรู้ตรงนี้ไปประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของธุรกิจอาหาร งานดอกไม้งานประดิษฐ์ คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะทำงานอะไรมันให้โอกาสกับเรา แล้วเราก็สามารถที่จะแบบนำโอกาสตรงนั้นครับมาสร้างอาชีพได้หลากหลาย
ก็เป็นอาชีพที่ดีนะครับแบบหลากหลายสำหรับสาขาคหกรรมวิทยาเขตสุพรรณนะครับแบบเราสามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลายแขนงอย่างเช่นแบบเราเรียนอาหารเราก็สามารถนำไปประกอบอาหารหรือทำร้านอาหารของตัวเองหรืออย่างเช่นเราได้จัดดอกไม้เราก็สามารถนำไปเปิดร้านดอกไม้ของเราเองได้อย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ดีนะคะ รู้สึกว่าหางานง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านขายของ การไปทำงานในโรงแรมต่างๆ ค่ะ
ก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนอยู่นะครับ เป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับ เพราะคนเราต้องทานอาหารอยู่แล้วครับ
ผมว่าการที่เรียนคหกรรมเราได้ทำอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยทำแล้วเรารู้จักว่าต้องทำให้เป็นแล้วต้องทำให้ได้ไม่ถึงว่าทำให้มันดี100%แต่แค่แบบเรามีความรู้ติดตัวไปอย่างน้อยว่าเราก็ยังพอทำได้ไม่ได้แบบไปด้อยกว่าเขาหรืออ่อนกว่าเขา
ก็มองว่าการเรียนคหกรรมอะค่ะบางคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะคิดว่ามันก็แค่เรียนทำอาหารเราไม่ต้องไปเรียนก็ได้เราก็ทำเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมีศาสตร์ที่มากกว่านั้นเช่นงานใบตองการทำอาหารอันเนี้ยแต่ว่าวิธีที่มันทำจริงๆแล้วเป็นยังไงมันคือความเชี่ยวชาญที่เราต้องฝึกที่เราต้องเรียนนะคะแล้วก็พวกงานแกะสลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องฝึกแล้วก็ต้องเรียนด้วยไม่สามารถที่จะแบบว่าดูแล้วก็ทำได้ซึ่งมันจะมีเทคนิคอยู่ที่แบบอาจารย์มอบให้อะค่ะ
ในหลาย ๆ ศาสตร์ของงานคหกรรมเป็นสิ่งที่จะต้องใช้เทคนิคมีรายละเอียด แล้วก็ต้องใช้ความประณีตมีความรู้ที่เรารู้จริงรู้ลึกที่จะไปทำในสิ่งตรงนั้นนะครับในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะเจองานคหกรรมที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเราอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหรือว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ทุกสิ่งก็ล้วนมาจากงานคหกรรมทั้งนั้น งานคหกรรมไม่ได้สอนให้เรานำความรู้ไปใช้เพื่อประกอบอาชีพแต่เพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นวิชาชีพที่สอนให้เรานำความรู้ไปปรับใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยครับ
ก็คือตอนเรียนม.ปลายเรียนอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะรู้สึกว่ารถติดแล้วก็การเดินทางก็อาจจะใช้เวลาเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามาอยู่สุพรรณก็เดินทางง่ายก็คืออยู่หอข้างในก็มาเรียนง่ายแล้วก็ทัศนวิสัยดีอากาศก็ดีกว่าค่ะ
เพราะว่ามาเรียนที่เนี่ยครับไม่แออัดเหมือนอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ของที่ใช้ในการเรียนเราก็สามารถออกไปซื้อได้ แล้วก็ของที่นี่ก็ราคาไม่ได้แพงครับ
ดีค่ะ เพราะว่าที่นี่เน้นปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีค่ะ ได้ลงมือทำจริง ไม่ค่ะ ปกติชอบอยู่แล้ว ชอบบรรยากาศค่ะ ชอบทุ่งนาอะไร
เพราะว่าผมเป็นคนติดบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบแล้วก็บวกกับว่าผมเป็นห่วงคนที่บ้านแล้วมันก็ได้แบบว่าการที่เราเรียนที่นี่ก็มี ได้ไปดูแลคนที่บ้านด้วยถ้าผมว่าผมอาจจะเหลวไหลกว่านี้เพราะผมเป็นคนติดเที่ยวด้วยถ้าเกิดว่าไปกรุงเทพเนื่องจากว่าไม่มีใครมาคอยแบบห้ามไม่มีใครคอยแบบมาผลักดันอะไรเงี้ยบางทีถ้าเราท้อถ้าอย่างเนี้ยถ้าเกิดผมท้อผมกลับไปบ้านผมก็มีความสุขแล้วเพราะยังมีคนต้อนรับเราถ้าเกิดผมไปอยู่คนเดียวอยู่ที่นอกอยู่แบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเราอาจจะไม่ได้กำลังใจหรือเราอาจจะไม่ไหวอะไรก็ได้
แตกต่างกันมากค่ะในห้องเรียนถ้าเราทำผิดจะเป็นแค่อาจารย์ดุหรือว่าตักเตือนแต่ถ้าเป็นหน้างานจริงๆแล้วเราจะต้องรับผิดชอบความผิดทั้งหมดที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถมีใครมารับความผิดนี้แทนเราได้เราจะต้องรับคำโดนด่ารับคำผิดชอบที่แบบว่าเขามาว่าเราว่าเนี่ยเราทำงานไม่ดีอาจจะถูกใบตักเตือนจากทางที่ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
ต่างกันครับชีวิตในห้องเรียนเวลาเรียนเรามีคนแนะนำนะครับมีอาจารย์เป็นผู้แนะนำแต่ชีวิตนอกห้องเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ขวนขวายเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับชีวิตนอกห้องเรียนก็คือเป็นชีวิตที่เราได้รับเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของเราครับที่เราจะแบบนำมาปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงในชีวิตจริงมันไม่เหมือนกับการเรียนในห้องเรียน
อยากเปิดร้านอยากลองเปิดร้านดูอยากเฮ้ยมันก็ต้องมีแหละที่เราอยากเป็นเจ้าของอะเนาะเราก็อยากจะเปิดร้านคาเฟ่อยากจะแบบอยากจะเห็นรอยยิ้มเขาอยากทำให้คนมีความสุขแล้วก็แบบชิมอาหารของเราแล้วบอกว่าอร่อย
อนาคตนะครับก็อยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับแบบก็อยากทำงานเก็บเงินมีเงินมากพอที่เราจะเปิดร้านของตัวเองได้อะครับ
เปิดร้านเบเกอรี่ค่ะ
อยากกลับไปช่วยที่ร้านครับแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปหาประสบการณ์ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยครับ
คือองค์ความรู้ครับเพราะว่าที่นี่ให้ความรู้กับเรามากมายเลยนะครับทั้งความรู้ในรายวิชาที่เราได้เรียนที่เราได้รับต่างๆแล้วก็ความรู้ที่เราจะนำออกไปใช้ในชีวิตจริงครับ
ก็คือได้ไล่ลงมือทำจริงๆค่ะเพราะว่าก็จะมีงานนอกเหนือจากในห้องเรียนที่เป็นงานชมรมที่วิทยาเขตได้มอบให้แล้วค่ะเราก็จะได้ฝึกฝีมือเราไปเรื่อยๆแล้วก็ฝึกความอดทนค่ะ
ให้ความรู้ค่ะแล้วก็นำความรู้นี้ไปต่อยอดได้
ให้ประสบการณ์ให้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่รู้แล้วก็ให้มิตรภาพที่ดีสำหรับเราอะค่ะ
การเรียนแบบพี่น้องเป็นครอบครัวที่คอยดูแลกัน
องค์ความรู้นะครับ
ความรู้ที่หาใน YouTube ไม่ได้
อะไรที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนก็จะได้ทำอะไร
ให้ประสบการณ์ค่ะให้เราได้เรียนรู้ในหลายๆอย่าง
ถ้าน้องๆที่สนใจจะเข้ามาเรียนนะคะคือตอนนี้ทางวิทยาเขตมีห้องแลบที่พร้อมสำหรับการเรียนรู้มากๆเลยค่ะแล้วก็สำหรับน้องๆที่ได้เรียนอยู่แล้วโอกาสที่น้องๆได้รับคือมีเยอะกว่ารุ่นพี่เยอะมากๆค่ะอยากให้น้องๆไขว่คว้าไว้เราต้องมีความอดทนมากขึ้นเพราะว่าในชีวิตจริงที่เราจะออกไปเจอไม่ว่าเราจะเจอเรื่องมาเท่าไหร่อะค่ะเราจะต้องใช้คำว่าอดทนเพราะเราไม่สามารถจะไปวีนไปเหวี่ยงเขาต่อหน้าได้ไม่สามารถจะทำตามใจเราได้เพราะว่านั่นคือชีวิตจริงแต่ว่าในชีวิตในรั้วมหาลัยก็จะมีกรอบของมหาลัยที่คอยปกป้องเราอยู่แต่ถ้าเราออกไปใช้ชีวิตจริงๆแล้วจะไม่มีใครคอยปกป้องเราแบบนี้อีกแล้วค่ะ
สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะเข้ามาศึกษานะครับก็คือ เราอยากให้น้องๆลองค้นหาตัวเองดูก่อนว่าเราชอบอะไรเรารักอะไรเราจบไปแล้วเราอยากที่จะประกอบทำอาชีพอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราทำสิ่งนั้นด้วยความรักและความสุขครับเราจะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีและประสบความสำเร็จแล้วก็สำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ก็อยากให้เก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็ประสบการณ์แล้วก็โอกาสที่ทางหลักสูตรทางคณาจารย์แล้วก็ทางวิทยาเขตมอบให้ครับให้เราเก็บประสบการณ์ตรงนี้เอาไว้ให้เรารีบไขว่คว้าไว้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดโอกาสตรงนี้ไปแล้วครับเราจะหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆมาเรียนครับที่นี่ก็สนุกรับรองว่าสนุกแน่นอน
ก่อนที่จะเรียนอ่ะผมอยากให้น้องอ่ะรู้ตัวเองก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบถ้าเกิดเราชอบอ่ะโอเคเรามาเรียนมันจะทำได้100%แต่ถ้าเกิดเราแบบยังสองจิตสองใจอย่างเงี้ยมันจะแบบมันยังแบบเรายังตัดสินใจไม่ได้อ่ะผมว่าเราต้องตัดสินใจตัวเองก่อนลองเรียนรู้ลองทดสอบดูได้เพราะว่ามอเราอ่ะมี Open House ลองเข้ามาเรียนรู้ถ้าชอบก็เรียนถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ก็อยากให้สนุกกับสิ่งที่เรียนมากกว่าครับ